วันก่อน อาจารย์ถูกฟ้องเรื่องอะไรครับ ถูกฟ้อง ฐานทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ นะครับ หมิ่นประมาทโดยการ โฆษณา ผมก็งงอยู่ว่าไปหมิ่นประมาทใครตรงไหนชื่ออะไรยังไง นะครับ หมิ่นประมาทตรงไหน เอ่ยชื่อถึงใคร นะครับผม คุณก็รับออกไป นะครับถ้าใครจะเป็น คนที่รับตรงนั้นก็รับไปนะครับฉะนั้นไปไล่เลียงดู นะครับว่าผมเอ่ยชื่อใครหรือไม่อย่างไร ศาลก็ต้องไต่สวน แต่ที่แน่คือผมโดนคดี ทำให้ กระทบกระเทือนจิตใจอันบอบบาง ของโจทก์ นะครับ ผมเลยต้องโดนไป20 ล้าน นะ โดนฟ้องไป20 ล้าน ในช่วงเศรษฐกิจคนเดียวครับ ป๋าเทพ กับเสี่ยเบิร์ตกูรอดแล้ว นะครับ ผมไม่รอด วงการนี้ ไม่มีใคร อยากจะให้เกิดเรื่องอย่างนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าขอบคุณทั้ง318ท่านที่เข้ามาแล้วก็แชร์วนไปด้วย ผมอยากจะสร้าง บรรทัดฐานให้กับเอมิรา ผมอยากจะได้รับคำขอโทษให้กับเอมิราเท่านั้นเองที่ผมเสือก เข้ามาในวงจรนี้นะ จนตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยโดนฟ้องไปอีก20 ล้านเนี่ย ผมแค่อยากจะได้รับคำ ขอโทษ จากคนที่ทำผิดต่อ ผู้หญิงคนหนึ่ง นอกใจ โดนนอกใจ และใส่ร้าย สายหลุด สัญญาณหายสายหลุด ไม่สงสารบุตรและไม่สงสารภรรยา นะฮะ ฉะนั้น ผมก็ต้องต่อสู้ในชั้นศาล จากนี้ไป ผมก็ต้อง ไปให้การ ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นที่จังหวัดเลย ถามว่าผมเสียใจไหมที่ผมเสือกเข้ามาในวงจรนี้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องของลูกเมีย ลูกเมียที่เคยอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันจนมีลูก จนรักกัน จนมีลูกด้วยกัน ประจักษ์ชัย เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้ลองนั่งรู้จักสนิทชิดเชื้อกูก็ไม่ได้รู้จักกับใคร403ท่านแชร์วนไป วันนี้ผมอยากจะสร้างบรรทัดฐาน ว่าคนที่ทำผิดแสดงความเสียใจบ้างเถิด แสดงความเสียใจบ้างนะฮะ ขอโทษคนที่ คุณเคยดูแลเขาเต็มที่หรือยัง วันนี้ ผมโดนฟ้อง20 ล้าน ข้อหา กระทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ นะครับ ผมก็จนปัญญา นะฮะ เอมิราโดนฟ้องเมื่อวันที่24 เดือนที่แล้วโดนฟ้อง จากโจทก์2 คนทั้งผู้หญิงและผู้ชายคนละ1 ล้าน ร่วมกันเป็นโจทก์ เรื่องของพวกเจ้า3 คน นะครับคนที่1คนที่2และมือที่3ร่วมกันเป็นคนในคู่กรณีในคดีนะ ผมไม่ได้เป็นเฮียอะไรนะบอกให้ ผมนี่คนนอกนะ ไม่ได้ยุ่งกับใครด้วย ใครจะมีอะไรกันใครจะไปนอนด้วยกันใครจะไป จวดอะไรกันใครจะไป ตับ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 กันที่ไหนกูก็ไม่รู้เรื่องนะ วันหนึ่งไปรับรู้ ความไม่เป็นธรรม ไปรับรู้ความไม่เป็นธรรมของสังคม ผู้ชายคนหนึ่งรังแกผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่ออายุ16 ปี ที่บ้านพักครูหลังหนึ่ง จนมีเรื่องจนถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี57นะฮะ ได้ไปยอมความกันตรงนั้นไปไกล่เกลี่ยกันตรงนั้น ว่าจะจ่าย ชำระค่าเสียหายให้200,000ถ้าบิดผิวก็ยินยอมที่จะให้ชำระให้ฟ้องร้องกัน ตามกฎหมาย จนวันนี้ ยังไม่ได้ สักบาท แม่ผู้เสียหาย นางกัญจนาพร ลบเม้นค่ะอย่าเอ่ยชื่อใครทั้งนั้น ถูกครับถ้างั้นคุณจะโดน ผมเนี่ย ไม่อยากให้ใครมาเจ็บปวด ไม่อยากให้ใครมาโดนฟ้องอีก มันไม่ใช่เรื่องอ่ะพูดง่าย เนื้อไม่ได้นะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอ ตับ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  แอบแซบหลอยแซบกันกูก็ไม่ได้ไปแซบกับสู วันที่หย่ากับเอมิรา ขอค่าเสียหายไป300,000ได้ไป ในวันหย่า100,000 บาท จะเอาก็เอาไม่เอาก็แล้ว เอมิราก็ จนใจครับ ได้มา100,000 บาท แค่นั้นแหละครับ200,000แรกที่โดนกระทำชำเราที่โดนเปิดจวดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลย แม่เขากว่าจะเลี้ยงลูกกว่าจะป้อนข้าว กว่าจะป้อนข้าว กว่าจะ ให้นมคาน้ำนมของแม่เขา ว่าเสียเขา200,000จนไปอยู่ด้วยกันเฉยๆต้องไปแต่งอะไรเลย และจนวันหย่า เขาขอ300,000ให้เขาใบมา100,000วันที่24เดือนที่แล้ว ฟ้องมา คนละ1 ล้านโจทย์มี2คนนะครับไม่เอ่ยชื่อแล้วกูจะโดนไปอีก40 ล้านกูก็ไม่ไหว แค่20 ล้านกูก็ต้องมึนหัวแล้วตอนนี้ กูต้องเตรียมไปขายนาแถวยโสธรมาเหมือนกันนะเนี่ย ตอนยาให้เขา100,000ตอนฟ้องเขา คิด2 ล้าน2คนน่ะ รวมกันเป็นโจทย์ คิด2 ล้าน เอมิลาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าทั้งโดนนอกใจ ทั้งโดนใส่ร้าย สุดท้ายต้องมาโดนฟ้อง2 ล้าน วันที่8 พฤศจิกายนนี้ จะไปขึ้นศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรก ถ้าใครรำคาญ ถ้าผมพูดบ่อยแล้วรำคาญ ออกไปจากเพจส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ว่านะครับ สื่อไหนเพจไหน FC ติ่งใครรำคาญว่ามึงทำไมพูดบ่อยจังเลยเรื่องนี้ มันจะจบได้แล้ว ออกไป ผมไม่ได้สนใจ เพราะ ผมยังไม่ได้เริ่มก่อนนะ ผมยังไม่ได้ฟ้องนะ ขอบอกผมเตือนเอมิลาด้วยสติว่าเห็นแก่หน้าลูก เห็นแก่หน้า ลูกถ้ามันโตขึ้นมา มันจะเห็น มันจะไปดู YouTube ย้อนหลัง มันไล่ลบไม่หมดหรอก อีเมลคนที่ลงนะมันบางทีคนที่ลงอาจจะตายไปแล้วหรือตามหาเจอตัวไม่เจอมันลบไม่ได้ คิดให้ดี ถ้าจะฟ้องเอมิลาอดรนทนกั้นไว้ เมื่อ3 ปีที่แล้ว เจ็บปวด โดนตาหน้าว่ามีชู้ โดนตาหน้าว่ามีชู้ ไม่มีใครเขาโดดเข้ามาช่วย FC อยากจะช่วยแปะตาย พูดไปก็ไม่ได้เพราะ อีกฝั่งหนึ่งมี FC เป็น 6-7 ล้าน8 ล้าน10 ล้าน เอมิลามีขี้หมาอะไรไปสู้เขา เอมิลามีขี้หมาอะไรจะไปสู้เขา กัลยาณีสวัสดี เพื่อนเสี่ยว ไม่อยากพูดเรื่องนี้บ่อยกลัวคนรำคาญกูก็รำคาญเหมือนกัน ฉะนั้น ทางนี้ไม่เคยก่อเรื่องก่อนนะ ขอบอก ไม่เคยก่อเรื่องก่อน บอกว่าอยากจบปากนะอยากจบ เราดิดึงเวลาไว้ เราประวิงเวลาไว้ให้สติมา มันจะเป็นเครื่องสลายความเจ็บปวดและสลายความเครียดแค้นต่อกัน ให้เวลามันสลายความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วหันหน้าเข้าไปคุยกันซะสูสูเคยนอนด้วยกันกูไม่เคยไปยุ่งกับพวกสู สูนอนอยู่ด้วยกันกลางค่ำกลางคืนคนนอนคุยกันวันหนึ่งสูเคลียร์กันได้ถูกกันมากูก็จะเป็นหมาหัวเน่า แล้วจะทำยังไง วันนี้ ให้แนวคิดหาทางออกให้กูเสือกมาทำไมวะเนี่ย เนื้อไม่ได้กิน เนื้อไม่ได้กินเอากระดูกเข้ามาแขวนคอ เนื้อบ่ได้กิน เอากระดูกมาแขวนคอ ตอนพวกเจ้าไปตับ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 กันกูก็ไม่ได้ไปรู้เห็นเป็นใจอะไรกับเขาเลยนะไม่ได้มีแหงด้วยกันนะจะบอกให้ แต่เนี่ยทำไมไม่คุยกัน ทำไมไม่คุยกันขอบอก มันไม่ใช่ เมื่อวานบอกว่า ยังไม่เอ่ยว่าจะฟ้องใคร กับพวกนั้นมีใครบ้างเราดูครับวันนี้สายงานส่งข้อมูลให้แล้วครับที่ศาลจังหวัดเลยครับ คนที่โดนฟ้องนั้นหาใช่คนอื่นไกลไหม คนนั้นไม่ใช่คนอื่นไกล ไม่ใช่ใครที่ไหน20 ล้านผมบอกแล้วไม่ต้องไปเดาให้ยาก ประจักษ์ชัยนี่แหละ คนเดียว และคนเดียวด้วยนะไม่ใช่ตอนแรกบอกว่ากับพวก พวกไหนล่ะ พวกไหนวะ พวกไหน บอกว่าประจักษ์ชัยกับพวก โอ้ หลายคนก็เดาไป เราก็ยังเดาไปเลยว่าสงสัยพวกเราจะโดนหางเลขไปเรียกกันแล้ว พวกเราจะโดนหางเลขไปด้วยกันทั้งเสี่ยเบิร์ดทั้งป๋าเทพเพราะ มาช่วยเอมิลา สุดท้ายเลขออกที่ประจักษ์ชัยคนเดียว เลขออกที่ประจักษ์ชัยคนเดียวครับ ผมไม่ได้กลัว ผมไม่ได้กลัวนะ ถ้ากลัวเนี่ยไม่ไลฟ์สดทุกวันด้วย ขอบอกถ้ากลัวเนี่ยไม่แต่งเพลงใส่ด้วย สู้เองนักเลงพอ ขอบอก ผมเจออะไรเร็วๆร้ายๆมาเยอะ จะให้ผม มายอมแพ้ต่อ สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมไม่ยอม ผมเด็กนิติศาสตร์ ผมเรียนกฎหมายมา อ่านกฎหมายได้ใช้กฎหมายเป็นแล้ววันหนึ่งกูต้องมา โดน อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกูเลยนะเนี่ยอยากให้คุยกันประวิงเวลาจนถึงที่สุดแล้ว อยากจะหาทางลงให้ กูสงสารลูก บอกว่าคนดีเขาไม่มายุ่งเรื่องผัวเมียหรอกโอเคกูถอนออกมา3 อาทิตย์นะ ถอยออกมา3 อาทิตย์ นิ่งไปแล้ว3 อาทิตย์ แย่อีก นิ่งออกมา3 อาทิตย์ มาแย่อีก แล้วจะให้ทำยังไง ในเมื่อถอยก็แล้ว บทกูจะบุกก็ว่ากูสวดลวด